ดูดวงชาวราศีเมษครับผมชาวราศีเมษไปเที่ยวดิ ครับผมไปเที่ยวดิ ครับผมไปเที่ยวดิครับผมอย่างงานเข้าครับผมโชคชะตาอาจารย์ออเดอร์ไม่เข้า <laughs> เคยโดนไหมครับผมเคยเจอแบบนี้ไหมอาจารย์โดนเรียกลูกดวงชอบพูดอาจารย์ออเดอร์ไม่เข้าทำไงดีอาจารย์บอกไปเที่ยวดิไปเที่ยว แล้วบางคนดวงชะตามันโดนเรื่องราวต่างๆก็มาปิดการบ้านมันร้อน ครับผมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะย้ำก่อนนะไม่เหมือนกันอาจารย์จะบอกไปเที่ยวไปเที่ยวไปรับพลังข้างนอกสำคัญนะครับที่พลัง ครับถ้าท่านทำหน้าบึ้งตึงอย่างเงี้ยงานไม่เข้ามันจะบอกว่ามันก็ไม่เชิงเนี่ยนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาไปเที่ยวเลย ครับผมชาวราศีเมษเป็นยังไงดวงชะตาตกตำแหน่งธาตุดินครับเคยได้ยินไหมชาวราศีเมษธาตุดิน ครับผมคล่องตัวคล่องแคล่วว่องไวเร็วเหลือเกินวิ่งเร็วยังกระจรวดครับก็เป็นคนจีนก็เลยอู่เถี่ยว อู่เถี่ยวก็รวดเร็วโอ้โหผู้หญิงคนนี้อู่เถี่ยวจริงๆแล้วก็จับตรงนู้นทีจับตรงนี้ทีจับตรงนู้นโอ้โหรวดเร็วครับซนเหลือเกินครับนี่คือชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษทำยังไงให้พบปางสมาธิ เอาปางสมาธิสำหรับชาวราศีเมษต้องเป็นเนื้อดินด้วยนะครับผมพระเครื่องที่เหมาะสมชาวราศีเมษปางสมาธิเนื้อดินแต่ถามว่าพบพระปางไพรีพินาศได้ไหม ก็ได้เหมือนกันปราบศัตรูหมู่มารครับผม250บาทขายของก่อน <laughs> อันนี้ธาตุดินก็250บาทครับปางสมาธิสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นธาตุดินวุ่นวายเป็นคนซุกซนหมอซันเจอไม้ตีทีนึง <laughs> อย่าซนมากวิ่งไปวิ่งมาอยู่งั้นนะอย่าไปทำตรงนู้นดีทำตรงนี้ดีโอ้วุ่นวาย เหนื่อยเห็นมองนั่งดูแล้วมันเหนื่อย <laughs> งานมันเยอะเหลือเกินชาวราศีเมษเนี่ยวุ่นวายทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่มันวุ่นวายปวดหัว ผมพบปางสมาธิ <laughs> ให้มีสมาธิไม่ใช่อย่างนั้น ครับผมพบปางสมาธิเขาเชื่อว่าจะทำให้จิตมันตั้งมั่น ครับผมดวงนี้มันเหมาะสมกับพระปางสมาธิเนื้อดินจิตตั้งมั่นแล้วทีนี้มันจะได้จับเป็นเงินเป็นทอง ครับนี่คือชาวราศีเมษเพราะฉะนั้น พบพระปางสมาธิครับจะเอาเหรียญก็ได้นะเหรียญเขาเรียกเหรียญเมตตาครับเหมาะสมกับดวงชะตาบางคนใส่องค์ละ10 ล้าน100 ล้านไม่เห็นรวยสักทีเลยอาจารย์ ผมใส่10 ล้านเนี่ยไม่เห็นรวยสักที บอกเองลองใส่องค์ละ100ดูดิ เอาไว้ถูกโฉลกเป็นใช้ได้ <laughs> ครับผมพระปลูกเสกก็เหมือนกันหมดนะครับผมขึ้นอยู่ว่าเขาจะเล่นหรือไม่เล่นเซียนพระก็จะเล่นหรือไม่เล่นแต่เราเอาไว้ถูกโฉลกเราอะ200อะเป็นเรื่องเลยนะ <laughs> เอาไว้ถูกโฉลกเราเพราะฉะนั้นราศีเมษพระปางสมาธิ ครับสมเด็จปางสมาธิก็ได้นะสมเด็จก็ปางสมาธิองค์10 ล้านไปซื้อดิ ซื้อเลย เอาธรรมดาก็ได้ปลูกเสกที่ไหนก็ได้พระกุดก็ได้พระกุดราคาถูกๆเยอะแยะไปหลวงปู่ท่านปลูกเสกเหมือนกัน พระกุดนะผมไม่ค่อยมีราคา ครับผมถูกๆนะ250 บาทมา250 บาทส่งฟรีครับปางสมาธิเพราะฉะนั้นอย่าซน พกปางสมาธิไว้ ครับผมโชคชะตาของท่านออกไปเที่ยวครับผมตกตำแหน่งอะไรออกเดินทาง ท่านจะได้เดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต เราถือโลกไว้บนมือเนี่ยเป็นคนอะไร ใจมันร้อนครับผมพบปางอะไรเนื้อดิน พระที่เหมาะสมกับดวงชะตาของคุณเนื้อดิน จะใส่เหล็กมันก็ได้นะครับผมใส่แบบผู้หญิงก็ยิ่งผู้หญิงนี่ไม่ได้ ใส่แบบธาตุเหล็ก มันเป็นธาตุดินอ่ะธาตุดินมันต้องเสริมด้วยไฟ เอาแบบศาสตร์ของฮวงจุ้ยอ่ะน้ำเสริมดินดินเสริมไฟไฟเสริมเอาหมุนไปเลย หมอซันพูดผิด ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตามันสำคัญนะผมสำคัญสำหรับราศีของคุณครับเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะรู้ว่าคุณเป็นธาตุดิน ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาให้วางแบบแผนประเพณีมันซุกซนเหลือเกินครับท่านก็ต้องแก้ไขตามแบบสไตล์เขาเรียกว่าพระเครื่องที่เหมาะสมแล้วกัน ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งตะซันปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินครับผมคนนี้แผนมันเยอะ ชาวราศีเมษกับแผนเยอะไปหมดเลยครับผมแต่ว่าหมอซันชอบสาวชาวราศีเมษ สวยๆ โอ้ชาวราศีเมษน่ารักเพราะอะไรซุกซนไง ครับผมผู้หญิงส่วนมากจะเรียบร้อยใช่ไหมแต่ชาวราศีเมษนี่กระโดดเลย กระโดดหนังยางได้ที่หนึ่งเอาง่ายๆเพื่อนราศีเมษนี่โอ้โหกระโดดดีเลือดกำเดาพุ่ง <laughs> สมัยก่อนนะยุค90นะเราจะนั่งต่ำๆเอาเลยกระโดดเลยกระโดดเลย <laughs> กระโดดโอ้โหชาวราศีเมษชัวร์เนี่ยกระโดดสูงมาก <laughs> เห็นหมดเลย เลือดกำเดาไหล เพราะฉะนั้นในโชคชะตาเดอะซันมันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถนี่คือชาวราศีเมษ แผนมันเยอะวุ่นวายวันนั้นจีบเป็นแฟนดีไหมเนี่ยชาวราศีเมษไม่เอา <laughs> ครับผมรับรองไม่ได้นอน <laughs> ลากกันทั้งคืนครับผมไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลแปลว่าดวงชะตาของท่านจะเปิด ชาวราศีเมษคุณดวงชะตาอู่เทียวดวงจะเปิดเพราะอะไรวุ่นวายหางานเก่งนะเนี่ย โอ้โหคนเนี้ยเก่งเข้าหาผู้ใหญ่เก่งหางานเก่งทำธุรกิจเก่งแม่ค้าก็ขายเก่ง นี่มันคือชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษใครได้เป็นแฟนสบายไปเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆให้เขาทำ เขามีพลังเยอะ active เยอะพลังลุยเยอะแล้วก็นั่งเฉยๆให้เขาทำให้ เพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันขออนุญาตลำ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงเนี่ยวุ่นวายเหลือเกิน ทำไล่ลำตลอดเวลาด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรการตัดสินใจอย่างหนึ่งดาบ มีไหมชาวราศีเมษโอ้ตัดสินใจเร็วเวอร์ เร็วเวอร์พวกชาวราศีเมษเนี่ยคิดปุ๊บทำปั๊บแล้วพรุ่งนี้ออกรถไปป้ายแดงเลย <laughs> วุ่นวายพรุ่งนี้แต่งงานใหม่เลย <laughs> เพราะฉะนั้นในโชคชะตารวดเร็วรวดเร็วเป็นคนรวดเร็วแล้วคิดปุ๊บทันทีทันใดเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเพราะฉะนั้นดวงนี้ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว แต่ผมด้วยโชคชะตาดุมดูสนวาสนาตกตำแหน่ง3ถ้วยจะลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขนะผมมีความสุขเข้าไว้คุณจะมีความสุข จะรวยเอาง่ายๆถ้ามีความสุขจะรวยถ้าไม่มีความสุขจะจน ครับผมแปลกไหมดวงไหนไม่มีความสุขจนดวงไหนมีความสุขรวยแล้วทำยังไงคุณก็ลองรวยดู ก็มีความสุขไง ครับผม บางคนไม่ได้ต้องทำงาน นะผมอยู่วิ่งเล่นไปวิ่งมาแต่งงานรวยเป็นเศรษฐีเป็นคุณนาย นะครับแต่งกับตำรวจรวยเป็นเศรษฐีเลย ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเปิด ครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสงค์เด็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลรวยรวยรวย นะผมชาวราศีเมษ วุ่นวาย ไม่เอาหมอซันไม่เอาไม่จีบชาวราศีเมษ ไม่เอาวุ่นวายเกิน ดื้อด้วยเอาไม้ตีด้วย <laughs> ดื้อด้วยพูดไม่ฟังเอาง่ายๆถ้าท่านคิดจะจีบราศีเมษนะครับอย่าคิดเด็ดขาด ครับผมแต่ท่านจะโดนเขาจีบ <laughs> ไม่ใช่เราไปจีบเขา เพราะชาวราศีเมษมันอู่เทียว อู่เทียวมันรวดเร็วอ่ะมันวิ่ง เหมือนกับกระต่ายกระต่ายน้อยถ้าเป็นสาวๆกระต่ายน้อยน่ารัก ใส่ชุดคอสเพลย์โอ้ยน่ารักมาแล้ว <laughs> กระโดดลากไอ้แกไป <laughs> เราถือว่าเราเป็นไอ้แก ลากไอ้แกไป <laughs> บอกใจเย็นๆหนูเอ้ยหนูเอ้ยเดี๋ยวลุงปวดหลัง <laughs> ใจเย็นๆไม่ได้ไม่ได้เลือดกำเดาไหล <laughs> วุ่นวาย เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาอยู่ให้เป็นนะผมถ้าท่านเป็นชาวราศีเมษท่านหยุด หยุด ไม่ไหวคนแก่ไม่ไหวแล้ว ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา1คำถาม200บาทส่งคลิปให้ นะ1คำถาม200บาทนะครับผม4คำถามแถม1 800นะครับผม1คำถามนะครับส่งคลิปให้นะครับทักไลน์มา sunny4289 ขอให้ท่านจำชื่นครับสวัสดีครับ